ยังได้หลาย
อันนี้พ่อซื้อดิเนี่ย
ยังมีอยู่บ่พอหาได้อยู่บ่
โห ปักย่างหลาย
โอ้
ทางนี้บอกว่าป้ากับทอว่าสั่นเมื่อยเหรอ โอ้เห็นไปเรื่อยข่อยก็นั่งเอาอยู่แต่หมองเดียวนี่เนี่ยว่าได้ไปไสมาไสดอกนะ ว่าได้ย่างไปไล่ๆคือเขาดิ ย่างอยู่หมองเดียวเนี่ย
มันหยังล่ะก้มเก็บเอาเก็บเอา เก็บเป็นบ่
โอ้
ลางานมาเก็บหน่อโจดเลยบ่มื้อนี้
เออโดยเฉพาะตาย
<laughs>
พักร้อนที่ร้อนไม่ธรรมดา
แม่นหวะ
แต่ก็คุ้มนะได้อาหารกลับบ้านเนี่ย
พุ่นแล้ว นั่งเอกก็ได้ใส่เบิ่งดู ได้บ่ยะนี่
ได้เนาะ เต็มสอบแล้ว
เอ้เต็มสอบโซ่งดูได้หลายซ้ำเบากึมบ่
<laughs> เด้ หากุ้งได้ขึ้น หากุ้ง
สวัสดีครับ แม่ไหลสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมอีกแล้วมื้อนี้บ่าวกึมไปเก็บหน่อพริกหน่อโจดลัดเศร้าอีกแล้วมื้อนี้นางเอกหยุดงาน
อืม
ลาบ่ลาพักร้อนบ่
ลาพักร้อน
ลาพักร้อน ก็เลยได้ไปเก็บซอยกันเอาให้ได้สิออกบ่นี่
โอ้ยมาเก็บหน่อหน่อยแท้
ให้ได้สิออก
เอาไหนเห็นเห็น
โอ้ยหน่อพริกหน่อโจดบ่เอาของสีเขียวจังไหนเนาะ
โอ้ยหน่อใหญ่ๆอวบๆจังหลาย
นอซ้ำสร้างบนบ่
อืม
เอาบอก
โอ้ยแค่
เนี่ย
ถุงเดียวก็เต็มละ
อันนี้ถุงแรกของบ่าวกึม
ฮะ ท่านไหนอันนี้
เบิ่งของนางเอกด้วยเพิ่นขี้คุยแท้เพิ่นมันน้อยใหญ่ปานใดเนาะ
เท่ได้บ่ล่ะ
คุยแท้ อ๋อ โซ่พี่น้องท่านผู้ชมเขาเนาะ
โอ้ยพี่ของเขาเว้
โอ้
ย เว้ยของเขาน้อยใหญ่ๆอ่ะ
เออของเธอได้น้อยใหญ่กว่าสันนี่ลีล่ะ
ก็ฉันเก็บแต่หนอใหญ่ๆไง
ถ่ายอัน คลิปอันฉากตอนเก็บตอนเด็ดให้พี่น้องท่านผู้ชมเขาเบิ่งอยู่ หลายเติบอยู่ดอก ก็ได้ มีอรรถรสในการรับชมเพราะได้ เพราะได้มวลมวล มวลซืนโฮเซลน้ำบ่าวกึมนะครับน้องมีอย่างดอก อันเมื่อวานนี้ที่บ่าวกึมแกะต้ม ที่ต้มใบหันบ่าวกึมไปนั่นไปนี่ก็เลยบ่ได้แกงครับยาซอยก็เลยก็เลยเป็นคนแกงแทนบ่าวกึมเมื่อวานนี้เพิ่นแกงใส่ หมูสามชั้นซื่อๆเด้เนาะบ่ได้ใส่เห็ดหยังบ่มี
บ่
ใส่แกงใส่หมูสามชั้นซื่อๆเดี๋ยวนี้งวดนี้มันหลายหลายเติบบ่าวกึมก็สิ ลวกแล้วก็ใส่แพ็คใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ครับเอาไว้ถ้ากินที่หลังเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็แกงว่าท่านอยากแต่ก็บ่กึมสิหาไข่มดแดงมาแกงนํครับเอาใส่ เทื่อหน้าเด้อครับเด้อบ่กึมสิเฮ็ดคลิปแกงหน่อเพ็กหน่อโจดให้เบิ่งสิใส่ไข่มดแดงหา อ่า
หาใคร
วัตถุดิบอิหยังเฮาใส่หาผักใส่หลายๆแซ่บๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิขออนุญาต แกะก่อนอยากผู้เฒ่าอีกแล้วไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่
บ่ได้หลับได้นอน
เมื่อวานไม่ใหญ่จมเลย เมื่อวานไม่ใหญ่จมกูบ่ได้นอนเว้นเลยว่าซั่นว่า เอาล่ะบ่มีหยังหลายให้พี่น้องแป๊บๆอัปเดตความเคลื่อนไหวของบ่าวกึมซื่อๆนี่ล่ะ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึมนะครับกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผมสำหรับผู้ใดที่เขามาเบิ่งใหม่ก็ว่าหาลางเทื่อก็จำชื่อช่องบ่าวกึมบ่ได้เพราะว่ามันเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะครับเนาะก็ให้นึกชื่อบ่าวกึมมาชื่อกับพ่อพิมพ์เข้าไปโลด ใน Google ใน YouTube ในอะไรก็แล้วแต่พิมพ์ไปว่าบ่าวกึมวางสิเดี๋ยวก็พ่อซองบ่าวกึมพ่อหนาบ่าวบ่าวกึมเฮ็ดเพเวอยู่นั่นแหละเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย แกะบัดนี้โอ้ได้หลายกว่าเก่าคัก เออของเธอมันน้อยใหญ่ดีละเว้ยเฮ้ย
อ๋อน้ำต้นนี่
สีมือนี่วะ
เอาอยู่ตรงแขนงมัน
สีมือนี่วะ
ก็นั่งอยู่นั่งอยู่หมองเดียว
นะ นะคือดำแท้ ของเบากึมล่างแล้วก็เลยบ่ดำมาได้ครับนางเอกว่าท่านได้ล่างนะ
ท่านได้ล้างเนาะ
ยาซอยไปทางไหนเนาะยาซอย แกนอโจดเด้อ
เอามา